7-0 พูนสวัสดิ์ หงส์ยำผีเละ เอ็มตัวแทนหมู่บ้าน ก็คงต้องมาพูดถึง แบบสองมุมเหมือนเดิม ใช่หรือไม่ <laughs> กูต้องทิ้งผ้าผืนนี้หรือเปล่า มันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า <laughs> อ้าว ก่อนอื่นก็ แสดงความยินดีกับแฟนหงส์ทุกท่านก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงผมก็พูดแบบเป็นกลางก่อนเพราะเอ็มตัวแทนหมู่บ้านต้องพูดแบบเป็นกลางสองมุมแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมี moment แบบแฟนหงส์กับแฟนผีแล้วก็ ตรงกลางเป็นยังไงตรงกลางก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ สกอร์ที่โอ้โหพูนสวัสดิ์มากไม่คิดว่าจะขนาดนี้แมนยูฟอร์มดีๆมาเจอลิเวอร์พูล ล่อซะยับ ทวารแหกกันเลยทีเดียวนะครับ จากรูปเกมก็ ถ้าพูดถึงเรื่องดวงนะก็อะไรก็เข้าทางลิเวอร์พูลไปหมดเนาะแมนยูก็แย่หมดแล้วช่วงหลังที่โดนยิงเยอะๆแล้วเนี่ยนักเตะหลายๆคนก็เล่นเหมือนไม่มีใจเลยต้องติงหน่อยแล้วกันนะต้องด่ากันสักหน่อย อ่ะพูดถึงมุมผีบ้าง ไม่ว่าจะฟอร์มดีมายังไงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแดงเดือดเนี่ยมันก็มีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอฟุตบอลลูกกลมอ่ะมันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับเพราะนั้นการพนันอย่าไปเล่นอย่าไปเล่น พูดถึงมุมเด็กผีบ้าง เฮ้ย ชนะแล้วไง 7-0 แล้วไงอยู่อันดับไหน อยู่อันดับ3อยู่อันดับ5นะเว้ยอยู่ใต้ตีนนะ โธ่อย่ามาป่าเก่งแค่ชนะ 7-0 มึงได้ไปแชมเปี้ยนลีกเปล่ามึงยังไม่รู้เลย ถ้ามุมเด็กหง 7-0 ว้า 7-0 ว้า 7-0 ว้าไหนที่ฟอร์มแรงอ่ะไหนที่ฟอร์มแรงอ่ะเจอใครก็ได้ในโลกนี้เจอใครก็ได้ชนะบาร์ซ่ามันแล้วอ่ะฮะได้แชมป์คาราบาวคัพมาแล้วอ่ะโดนยิง 7-0 โคตรกากเลยอ่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับใน โซเชียลชาวเน็ตนะครับเอาแบบว่าเป็นสีสันกันละกันแฟนผีก็ต้องปิดโซเชียลสัก 2-3 อาทิตย์ 2-3 วันคงไม่พอแล้วก็หาปี๊บหาอะไรมาคุมนะครับ แน่นอนมันต้องโดนล้ออยู่เป็นธรรมดาหลังจากที่เราล้อเขามาสักพักใหญ่แล้วที่เขาแพ้คนนั้นแพ้คนนี้แพ้ทีมบ๊วยแพ้อะไรแพ้ไปเรื่อย แต่อย่าตีกัน เม้นเล่นกันได้แต่อย่าตีกันฟุตบอลมันแค่ลูกกลมๆครับ เสียใจเศร้าทีมรักแพ้ก็จบแค่ในเกม ลีกมันยังอีกยาวไกลเว้ย ฤดูกาลนี้ถามว่าแมนยูจะลุ้นแชมป์ไหมเนี่ยถ้าเป็นแฟนผีแบบ ธรรมดาธรรมดานะก็เชียร์ถามว่าลุ้นพรีเมียร์ลีกยากอยู่แล้วอาร์เซนอลแม่งพลิกนรกยิงนาทีสุดท้าย98เย็ดเค character แชมป์ชัดๆนะครับส่วนแมนซิตี้ก็แรงไม่หยุดชนะนิวคาสเซิลมานิวคาสเซิลนี่ แพ้แมนยูในรอบชิงไปก็เป๋เหมือนกันตั้งแต่แพ้ลิเวอร์พูลแล้วนะส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มก็เริ่มกลับมาโอ้เริ่มชนะต่อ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 มาแล้วก็มาชนะแดงเดือดอีกไม่รู้โมเมนตัมจะเปลี่ยนแค่ไหนแล้วก็เข้ามาเบียดนิวคาสเซิลกับสเปอร์แล้วก็ลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกกันแล้วด้วยนะครับดูบอลให้มันสนุกอย่าไปเล่นการพนันแล้วก็ อย่าขิงกันแบบเกินเลยอ่ะ เมื่อคลิปที่แล้วผมก็บอกไปแล้วว่าขิงกันในแบบที่รู้ว่าเพื่อนคนนี้มันขิงได้มันฮาได้อะไรแบบนี้ฟุตบอลมันมีช่วงขึ้นช่วงลงของแต่ละทีมอยู่แล้วเว้ย คนที่เขามาทำคอนเทนต์พูดแรงๆเจอใครก็ได้หรือว่าจะยิงลิเวอร์พูลให้เละหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นคอนเทนต์ที่มาสนุกสนานกันถ้าเกิดว่าไม่เล่นคอนเทนต์แรงๆแม่งก็ไม่มีใครสนใจดูมานั่งพูดเฉยๆ แมนยูจะชนะนะครับแต่ถ้าไม่ชนะก็ไม่เป็นไร มันก็เป็นแค่ฟุตบอลก็ไม่ได้อีกใช่ป่ะมันก็ต้องมีความเฮฮาขำขันกันแต่ผมก็ยอมรับครับว่าตอนดูเนี่ยก็ไม่คิดว่าคือคิดว่าแพ้ได้เว้ยอาจจะแพ้แบบ 2-1 2-0 3-0 เต็มที่อะไรแบบเนี้ยไอ้เหี้ยโดน 7-0 และซาร่าก็ เทียบเท่านักเตะที่ยิงแมนยูเยอะที่สุดอย่างอลันเชียเรอร์ไปแล้วนะครับ ที่10ลูกเรียบร้อยแล้วยังมีเวลาที่ให้ยิงอีกแต่ว่าฤดูกาลนี้คงไม่เจอกันแล้วครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ตกรอบบอลถ้วยหมดแล้วแมนยูก็ยังมีลุ้นบอลถ้วย FA ครับยูโรป้าอยู่อะไรแบบนี้ลิเวอร์พูลก็ตกรอบแชมเปี้ยนลีกแล้วบอกว่าเอายังเหลืออีกแมตช์หนึ่งนะเจออะไรวะดอร์ทมุนด์หรือเปล่า ใช่ป่าวะจำไม่ได้แต่แมตช์แรกไปแพ้มาเม็ดนึงมั้งหรือไงก็ตามแต่แมตช์นี้ต้องยอมรับนะครับว่า ลิเวอร์พูลแก้เกมมาดีมากนะแมนยูก็พอเปลี่ยนตัวลงไปก็สเปซสปะเละกว่าเดิมอีกก็หวังว่า ในฐานะแฟนผีหวังว่าก็จะไปแก้ไขกลับมาแล้วก็ character ที่ผ่านๆมาที่ทำให้แมนยูอ่ะเด็กแมนยูแบบดูบอลแล้วสนุกอ่ะให้มันอยู่อย่างนั้นให้มันกลับมาได้แล้วก็หวังว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยได้ตัวดีๆมาเพิ่มก็จะทำให้การเปลี่ยนเกมการเปลี่ยนเกมการแก้เกมแล้วก็ศักยภาพในเกมเนี่ยมันน่าจะสนุกกว่านี้ดูบอลให้สนุกครับผมใครชอบฟุตบอลอยู่แล้วเนี่ย ต่างคนต่างความคิดต่างคนต่างความเข้าใจก็อย่าไปด่ากันขนาดนั้นเอาแค่ใครทีมเชียร์ทีมไหนก็คุยกันในวงเพื่อนให้มันสนุกสนาน